อกนะ
เดี๋ยวจริงๆหนูพูดจริงๆนะว่า
เออเออ
จริงๆนะถ้าพวกเราทำ YouTube อ่ะ
โอ้เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
ก็เราได้แต่ FC จากลุงจิมนะที่เลี้ยงอาหารแบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วภาษาผมเข้าใจแล้ว
เออ
พวกเราเยอะอ่ะ
เออ
เหมือนไปศาลไปอะไรก็เราก็ได้ FC จากลุงจิมเยอะมากที่ลุงจิมแบบ
เออ ใช่ คราวนี้ไปสงสัยจะมีอีก
ช่วยเลี้ยงอ่ะ
ดูท่าพ่อฟื้นนอนกินกล้วยทอดนะคะ
ที่เรา ไม่ที่เราพูดบอกว่าหัวแหลมเหมือนหัวลิงอ่ะคือลุงจิมฉลาด
มากล้วยทอดนี่
อ๋อ
โอ้เป็น
คำ
ลุงจิมฉลาด
หัวลิงพ่อ
เขาจะเอามาเปรียบเทียบไงแล้วลิงมันฉลาดไหม
ผมมาถึงนี่เป็นหัวลิง
เออเหมือน
เออ
ลิงมัน
หนุมานนะ
มันเป็นคำสุภาษิตที่เขาเปรียบเทียบลุงจิมเขาไม่ได้ด่าลุงจิมนะ
ฉลาดไง ใช่มันเป็นคำเปรียบเปรยหนูไม่ได้ด่าลุงจิมนะ
เป็นคำเปรียบเปรยเป็นคำเปรียบ
คิดว่าอะไรพ่อพื้นเอา
อันนี้
เปรย
ไปฝาก
เป็นคำชมใช่ไหม
น้องสาวที่บ้านหน่อย
ใช่เป็นคำชมหัวแหลมเหมือนหัวลิง
อืม อืม
แมน
มันฉลาดคือ
ที่คนทำความสะอาดบ้านนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกคนฉลาด
ฉลาดเหมือนลิงอ่ะคือลิงมันฉลาดไหมล่ะ
แล้วก็เอาไปตื่มให้เพื่อนอีกคนละ 50 บาท
ก็เวลามันกินข้าวมันก็จะอมดอกไว้ตรงเนี้ย
เออใช่มันเขาเรียกว่าเคี้ยวเอื้องเขาเรียกว่าเคี้ยวเอื้อง
มันจะได้เยอะๆไง
อืม ใช่มันจะได้เยอะๆใช
มันดักเอาไว้ตรงนี้ กระพุ้ง่แก้มเนาะ
ใช่
แล้วอีกตรงนี้มันก็เคี้ยว
อ
ยำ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 
ใช่
ยู่นานไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นอีกหัวหนึ่ง
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ไปแล้วนะ
โอ้ยอย่าโกนน้องๆลุงจิ
ไปแล้ว
เมื่อ
ม
กี้ได้หัว
เขากำลัง
เออ
ลิงนะ
จะเพิ่มเป็นหัวงู
เออไปแล้ว
<laughs> โอ้ยอันนั้นมันแรงไปลุงจิม
พอฟื้นถึงกับหัวเราะกันเลยทีเดียว
<laughs>
อ่ะ
โอ้
พ่อ
หนูกับลุงจิมหนูพูดแรงนะหนูไม่ได้ออก
วันนี้ยังไง วันนี้ยังไงแผนงาน
เอากิน
อ่ะ
งานอะไร
แผนงานวันนี้คือ
กล้วยทอดกินนม
พักผ่อนบอก กล้วยทอดอีกแล้ว
ร
รอ
อคำสั่ง
รอ
<laughs> รอคำสั่ง
เราคำสั่ง
ไม่รู้รออะไรนะ
ไม่รอคำสั่งไม่อะไรเนี่ยรองเท้าบูทรอแล้ว
อ่ะไหนๆก็ภาษามาแล้วเนาะ
อืม
เราก็อัปเดตข้าวที่
ไปดำ
วังเยี่ยมดีกว่าเนาะ
ใช่เป็นไงภาษา
ว่าเป็นยังไงบ้าง
มีหญ้าไหม
ภาษาก็บ่ได้ออกไปเบิ่งคือกันเลยแต่ว่าลูกเสือไปอยู่มันนี่ไปหวานหิน
<laughs> เหรอ
อ่ะเป็นจัง
มีหญ้า
โอ้
ไดบ้าง
ไหมเขาจะไปเร็วหญ้าให้
มีน้ำแล้วใช่ไหมภาษา มีน้ำแล้วใช่ป่ะ แล้วดำหมด
มีน้ำแล้ว
ดำหมดไหมภาษา
ไม่หมดไม่หมดของภาษาไม่เสร็จนะ
อุ้ยเสียดาย โอ้เสียดายเนาะ
แล้วตรงที่เพาะตรงข้างๆบ้านล่ะ ไม่ได้ดำ
ประดำเส้นยังมีแต่หยา
ภาษา
อ๋อมีแต่หญ้า
ภาษาปีหน้าหวานเลย
โอ
ทำนาหวานเชื่อหนู
้ปูนเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
เอาเรียกแม่แอนเรียกแม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่โอ้ รถปูนหรือเปล่า
เลยแล้วนะ
รถปูนเลยแล้วเลยแล้ว
อืมไม่ใช่
โอ
เลยเลยเล้ยเลย
ขับไม่ดูเลย
ไปแล้วรถปูน
ไปเลยไปเลยไม่ต้องมาแบบยังไม่ตี
นะไม่ใช่รถปูนมาหาเราเลยสิ
พ่อฟื้นบอกให้ไปเลยนะ
รถปูนเลยไปนู่นเลยนึกว่าแต่รถปูนมาเกือบวิ่ง
ภาษาทำนาหวานเหมือนหนูภาษาจะไม่เหนื่อย
ยังไม่ได้เข้าแบบนะ
อืม
เหนื่อยช่วงที่ตัดหญ้าแค่นั้นแหละถ้ามันแล้งเรารอให้ฝนมาก่อน
อืม
พอฝนมาปุ๊บเนี่ยหว่านปุ๋ยเราก็ตัดแล้วตัวหญ้าที่เราตัดนะมันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยอีก
อืม อืม
นาเฮามันเห็ดบ่ได้เพราะมันเป็นนาโคก
อืม
มันเป็นนาโคก
แมนมันจะมีน้ำแต่เวลาฝนตก
อืม แต่บ้านหนูนาโคกเหมือนกันนะภาษา
เอานะก็มีอะไรก็แนะนำกันเนาะ
อืม ใช่
จ้ะเผื่อได้ไปใช้
รถอะไรมา
ภาษามัน
โอ้
ของเต็มรถเลย
FC ของเต็มรถเลย
รถใคร
โอ
เดี๋ยวไปดู
อ่ะ
้
นะคะไปดูนะคะรถใครมาส่งอะไรเนาะ
มาส่งของใครมาส่งของ โอ้
เต็มท้ายรถเลยนะคะ
โอ้
อย่างมากก็ลงหนึ่งกล่อง
<laughs>
พ่อฟื้นบอกอย่างมากก็ลงหนึ่งกล่องนะคะ
อย่างมากก็ลงหนึ่งกล่องโอ้ยประทับใจแท้
เดี๋ยวเราไปดู ไปบ้างนะคะ
นี่นะคะ เราไปดูนะคะว่า มาส่งให้ใครนะคะ แต่เมื่อกี้ได้ยินคร่าวๆนะคะว่า มาส่งให้แอดใจนะคะ
ลังเดียวว่าแล้ว
ลังเดียวสมพอแต่พ่อฟื้นบอก
พ่อฟื้นพูดถูกเลย
พ่อฟื้นบอกว่าอย่างมากก็
อย่างมากนะคะอย่างมากก็หนึ่ง
เนี่ยค่ะของแอด
กล่อง
ลังนะคะ
ชัยเนาะโอ้โห
เดียว
จริงเลยนะคะ
กล่องปริศนาส่งถึงแอด
แต่ว่าลังเบลเลอร์เลย
นี่นะคะ
ชัย
โอ้โ
นะคะ
ชาแนล
ห
โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ลังใหญ่มากนะคะ
นะคะ จากพี่แอลโคราชนะคะ
เป็น
จ้ะ
โอ้โหคง
อ่ะเดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวรอ
ดีใจเนาะ
โอ้ยไม่หนักไม่หนัก
นักไหม
น้องเฟิร์นแบกไปไว้ในห้อง
โอ้โห
ไปเก็บให้แอดชัยแอดชัยไม่อยู่
นี่นะคะ
เดี๋ยวรอแอดชัยมาค่อยมาลุ้นนะคะ
ก็ถึงว่าพ่อฟื้นบอกว่าอย่างมากก็แค่กล่องเดียว
ไป เก็บไว้ในห้องให้แอดชัยลูก
จริงๆด้วยมาเต็มคันรถ
ไม่หนักไม่หนัก อ่ะเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นไปเก็บให้แอดชัยเด้อ
มาเต็มคันรถ แต่ลงหนึ่ง
คลิปนี้ก็ฝาก
นะคะ
กล่อง
ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุญ
นี่นะคะอ่ะ รถมาส่งเสร็จก็ไปแล้วนะคะ
นะคะไป เอาไปเก็บแล้วนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
รถมาส่งเสร็จก็ไป
FC
รับชมนะคะเจอกัน
แล้ว
ไม่มี
นี่
ใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่าใช้จ่าย อ่ะไม่มีค่าใช้
ใช่
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ่ายนะจ้ะ อ่ะโอเคไปเราก็ไปจุดเดิม
ว่าเฟิร์นยกที่ถอดท้อง
มีจ้ะพ่อฟื้นบอกว่ามีนะ
มาแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ นี่นะคะ
อะไรนะพ่อ
โอ้
เสียใจที่เห็ดไม่ออก
FC
เห็นอยู่นะแต่ว่าผมแอบเอาไว้ดูคนเดียว
น้
โอ้แสดงว่าลุงจิมแอบอีกแล้ว
ำมันอยากจะทะลักออกมาแล้วนะคะนี่
แอบแล้วครับแอบแล้ว
เพราะว่าปิดทางน้ำเนี่ย
นี่ โอ้โห ลุงจิมก็แอบอีกแล้วนะคะ
เนี่ยดูดิ มันจะทะลักออกล้นแล้ว เพราะว่ามันตันแล้ว
ใช่ มันมาจากนาใช่ไหม น้ำมาจากนาใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อวานเสือเปิดน้ำดิ้
โอ เปิดทำไม
เนาะ นะ
เพราะน้ำมันท่วมข้าวบ่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นการระบายน้ำไม่ให้น้ำ
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะ FC
ท่วมนาข้าวนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าพักผ่อนเนาะ
ถ้าท่วมนาข้าวมันจะทำให้ข้าวเหี่ยวเฉาแล้วก็
คลิปนี้ก็พี่ นะคะเสือเราก็พาพิซซ่าพิเศษสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตายได้นะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ